ขอให้เราเอาน้ำตาไว้ข้างหลัง ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจ คือเราต้องผลักดัน เราต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งที่การเมืองของชนชั้นนำบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นสิ่งที่สังคมไทยปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไป พรรคก้าวไกลจะมียุทธศาสตร์สำคัญสี่ด้าน มีภารกิจเฉพาะหน้าสองภารกิจสำคัญ ภารกิจแรก คือสร้างพรรคก้าวไกลให้เข้มแข็งเป็นสถาบันทางการเมืองของประชาชนจริงๆให้ได้ งานในวันนี้ ก็เป็นจุดเริ่มต้น ของเป้าหมายยุทธศาสตร์ด้านนี้ นับจากนี้ต่อไปผมขอเชิญชวนพวกเราทุกคน ช่วยกันขยายสมาชิกพรรค ช่วยกันขยายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการสร้างพรรคก้าวไกล ให้เป็นพรรคการเมืองของประชาชน ช่วยกันเปลี่ยนแปลงวันละเล็กวันละน้อย ช่วยกันปักธงทางความคิด ทำพรรคก้าวไกล ให้เป็นพรรคที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงเมื่อช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึง ยุทธศาสตร์ที่สอง คือ ยุทธศาสตร์ฝ่ายค้านในสภา อันนี้ไม่มีอะไรแปลกใหม่ เป็นภารกิจเป็นความรับผิดชอบของพรรคฝ่ายค้าน ที่จะต้องทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหาร ผมในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่ ผมให้คำมั่นสัญญากับสมาชิกพรรคทุกคน ว่า เราจะทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลฝ่ายบริหารอย่างตรงไปตรงมาไม่เกรงใจใครเหมือนที่เคยพิสูจน์กับพี่น้องประชาชนที่ผ่านมา ดุดันด้วยเนื้อหา ท่วงทำนองสุขุมมีสสุขุมคัมภีรภาพ นี่คืองานฝ่ายค้านรวมทั้งสิ่งที่โฆษกพรรคคนใหม่ได้บอกไป คือการผลักดันกฎหมายและวาระ การเปลี่ยนแปลงเพื่อพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติด้วย ยุทธศาสตร์ด้านที่สาม คือยุทธศาสตร์ฝ่ายค้าน เชิงรุก ซึ่งเรื่องนี้ ผมขออนุญาต ให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคของเรา มาอธิบายกับสมาชิกพรรค ยุทธศาสตร์ที่สี่ คือ ตรึงพื้นที่เก่า รุกพื้นที่ใหม่ พื้นที่ไหนที่พี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจเลือกสมาชิกพรรคก้าวไกลไปเป็นสภาเป็นสสเป็นผู้แทนราษฎร ต้องเร่งทำงาน พิสูจน์ให้เห็นว่าเมื่อท่านเลือกพรรคก้าวไกลไปเป็นผู้แทนราษฎรของท่าน เราทำงาน ไม่เหมือนใคร เราสร้างการเปลี่ยนแปลงอย่างไร นี่คือสิ่งที่ต้องช่วยกันทำ ส่วนพื้นที่ไหน ที่เรายังไม่ชนะการเลือกตั้งผมขอเชิญชวนให้สมาชิกพรรคทุกท่าน ช่วยกันทำพรรคให้เข้มแข็งขึ้นและช่วยกันเฟ้นหาคนที่ดีที่สุดที่จะมาเป็นผู้แทนราษฎรของพวกเรา อีกสองภารกิจเฉพาะ หนึ่งคือการเลือกตั้งท้องถิ่น ทุกระดับ หลังจากนี้ต่อไปพรรคก้าวไกลจะสร้างกลไกเพื่อให้สมาชิกพรรคเข้ามามีส่วนร่วมในการสรรหา ผู้ลงสมัครท้องถิ่นทุกระดับ เป้าหมาย ไม่ใช่เพื่อสร้างหัวคะแนน ในการเลือกตั้งใหญ่ แต่เป้าหมายคือการผลักดันการกระจายอำนาจทลายรัฐราชการรวมศูนย์ในทางปฏิบัติให้เป็นจริง ภารกิจสุดท้าย คือการร่วมกันผลักดันให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มาจากประชาชน ดังนั้นนับจากนี้ต่อไปขอให้พวกเราสมาชิกพรรค ช่วยกันร่วมกันรณรงค์ เรียกร้อง ให้มีการประชามติ ถามประชาชนว่าต้องการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ หรือไม่ และต้องทำโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทั้งหมด ผมทราบดีว่าพวกเราเสียใจ หลายคนสิ้นหวังหลายคนเสียน้ำตา เพราะพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งมาแต่วันนี้เราไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ สิ่งที่ผมอยากจะบอก คือ นับจากนี้ต่อไป ขอให้เราเอาน้ำตาไว้ข้างหลัง เอาความเสียใจไว้ข้างหลัง ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจอีกต่อไป เราลองนึกถึงสังคมการเมืองไทยก่อนที่จะมีอนาคตใหม่ ก่อนที่จะมีก้าวไกล วันนี้ พวกเราช่วยกันสร้างความเปลี่ยนแปลง มากมายขนาดไหนไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจมีอย่างเดียว คือต้องเดินหน้าจับมือร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้มากกว่านี้ให้มากพอเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน